ทันโลก Sci and Tech กับปัญหาด้านสาธารณสุขที่ไม่อาจมองข้ามได้ครับสำหรับการดื้อยาปฏิชีวนะ ย้อนดูสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหานี้และมองแนวทางแก้ไขเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตโดยเฉพาะกับเด็กๆทั่วโลกที่กำลังเผชิญอยู่ครับ เรื่องนี้กำลังถูกมองว่าเป็นหนึ่งในภัยคุกคามด้านสาธารณสุขที่ใหญ่ที่สุดสำหรับประชากรโลกนะครับ เมื่อมีรายงานจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าในปี สองพันยี่สิบสอง มีเด็กกว่า สาม ล้านคนเสียชีวิตจากภาวะติดเชื้อดื้อยา และกำลังมีแนวโน้มที่แย่ลงกว่าเดิมครับ
เราใช้ ยาปฏิชีวนะแบบพร่ำเพรื่อ ยาปฏิชีวนะคือสารเคมีบางอย่างอาจจะสกัดมาจากพืชก็ได้จากราจากอะไรต่างๆ หรือว่าสังเคราะห์ขึ้นมาก็ได้ ที่มีผลกับการดำรงชีวิตอยู่ของพวกแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นการป่วยด้วยแบคทีเรียทั้งหลายเนี่ยพอกินยาเหล่านี้เข้าไปปุ๊บมันก็จะไปทำลายปราบมันได้
ปราบมันได้
แต่ว่ามันไม่ทำงานกับพวกไวรัส สมมติมีคนเป็นหวัดไข้หวัดอะไรต่างๆที่เกิดจากไวรัสไปซื้อยากินเองอย่างในประเทศเรามีใช่ไหมแล้วได้ยาซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะขึ้นมา อย่างแรกมันไม่ตรงกับอาการ อย่างที่สองคือมันไปทำลายแบคทีเรียต่างๆ ซึ่งไม่ควรไปยุ่งกับมัน ไม่ควรทำลายพอไปทำลายกวาดมันหมดปุ๊บแบคทีเรียที่เมื่อก่อนแข่งขันไม่ค่อยได้แต่มีพิษมากขึ้น มันก็มีโอกาสผงกหัวขึ้นมา
อ๋อ
โงหัวขึ้นมา
ครับ
คือพอเรารักษาไม่ตรงจุดปุ๊บเราจะทำการคัดเลือกพันธุ์ให้แบคทีเรียซึ่งเราฆ่าไม่ค่อยเป็นเนี่ยมีโอกาสมาเยอะขึ้น
ได้แข็งแกร่งขึ้น
ได้แข็งแกร่งขึ้น ที่งานวิจัยที่มีการพูดเมื่อเดือนที่แล้ว ก็คือบอกว่ามีเด็ก เสียชีวิตถึงประมาณ สาม ล้านรายเลยนะในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย
ครับ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดื้อยา คือถ้าแบบดูเฉพาะเจาะจงเป๊ะๆเนี่ยมันจะหลักแสน
ครับ
นะแต่ว่าป่วยก็มันก็มีอาการแทรกซ้อนอะไรต่างๆเต็มไปหมดนะพอนับรวมๆแล้วแล้วดูว่ามันมีเชื้อโรคที่มันดื้อยาอยู่ด้วยหรือเปล่ามันก็ได้ได้เลขสามล้านมาไม่ว่าตัวเลขมันจะเป็นสามล้านหรือสามแสนเนี่ยไออาการดื้อยาเนี่ยมันจะทำให้ตายมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้องระวังอยู่ดี
เหมือนแบบกินยาไม่ได้ผลประมาณนั้นไหมครับอาจารย์
ใช่ในที่สุดมันพอป่วยแล้วกินยาแล้วไม่หายอ่ะ
ครับ
มันรักษาไม่ได้แบคทีเรียหลายสายพันธุ์แล้วที่แบบเราไม่รู้จะใช้ยาอะไรไปสู้กับมันเราต้องแบบว่าอาศัยภูมิคุ้มกันของเราเองถ้าเกิดมันเรียนรู้ได้เร็วพอก็สามารถต่อสู้แล้วร่างกายก็ไม่ตาย
ครับ
ถ้าเกิดเรียนรู้ช้าต่อสู้ช้าก็ตายคือใครที่ภูมิคุ้มกันพอสู้ได้ก็อยู่รอดไปได้
ครับ
แต่ว่าสำหรับแบคทีเรียซึ่งดื้อยาไม่รู้จะฆ่ายังไงเนี่ยก็ต้องมีงานวิจัยต่อไปว่า
ครับ
จะสร้างยาปฏิชีวนะอื่นๆอย่างไรหรือมีวิธีอื่นๆไหมยังโชคดีอยู่ที่ว่าไอ้ตัวที่เราฆ่าไม่ได้มันยังไม่แพร่หลายมากๆแต่ว่าถ้าเกิดเราประมาทแล้วก็ใช้ยาพร่ำเพรื่อปฏิชีวนะแบบไม่ถูกต้องเนี่ยคือไม่มีการวินิจฉัยให้ตรงจุดใช้ยาให้ตรงจุดถ้าทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยในในในที่สุดเราก็จะคัดเลือกพันธุ์จน ได้เขาเรียกว่า superbug คือแบคทีเรีย
บอสตัวใหญ่
บอสคือฆ่าไม่ได้แล้วมันแพร่พันธุ์ได้เต็มไปหมดอะไรเงี้ยแล้วก็จะลำบากแล้วครับ
ครับ
ประมาณครึ่งหนึ่งจากสามล้านเนี่ยประมาณล้านกว่าๆล้านสี่ล้านห้าจะมาจากสองพื้นที่คือเอเชียตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็สังแอฟริกาในประเทศเราเองเนี่ยยังดีกว่า
ครับ
ดีกว่าเฉลี่ยคือเราจัดการได้ได้ดีกว่าเฉลี่ยของของโลก
อืม ปัจจัยอะไรทำให้เสี่ยงครับอาจารย์
คือมีการติดเชื้อง่ายๆก็เช่นแบบว่าไม่มีโปรแกรมวัคซีนที่ดีสาธารณสุขไม่ดีน้ำไม่สะอาดระบบน้ำไม่ดีสุขาภิบาลไม่ดีแล้วก็การเข้าหาแพทย์ลำบาก
ครับ การเข้าถึงการรักษาพยาบาล
ทำให้การเข้าถึงการรักษาพยาบาลลำบากทำให้วินิจฉัยไม่ถูกเช่นสมมติไม่ได้ไปหาหมอ ไปซื้อหมอยากินเองเงี้ยเป็นต้นนะ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาของบริเวณที่ที่มีการดื้อยาเยอะเด็กอายุห้าขวบลงไปนะเสี่ยงเยอะกว่า
ครับ
พออายุมากห้าสิบขึ้นไปก็เป็นอีกทีอีกรอบหนึ่งระบบภูมิคุ้มกันมันไม่ค่อยเก่งแล้ว
เราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงครับ โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงนะฮะ
วัคซีนนะคือป้องกันได้วัคซีนเนี่ยมันจะทำให้สมมติเชื้อติดเชื้อเข้ามาแล้วภูมิคุ้มกันมันสามารถกำจัดได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องไปรักษาหนักๆสุขาภิบาลทั้งหลาย
ครับ ครับ ครับ
ทำให้มันสะอาดที่ผ่านมาร้อยปีเนี่ยระบบสุขาภิบาลที่ดีขึ้นเนี่ยน้ำสะอาดอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้คนตายน้อยจากแบคทีเรียลดลงไปมหาศาล
อืม
ท้องร่วงอะไรต่างๆลดลงไปเยอะมากๆคนเมื่อก่อนตายจากโรคพวกนี้เยอะอหิวาใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องต่อสู้ด้วยแบบนี้แหละแค่สองอันเนี้ยในพื้นที่ซึ่งยังไม่ดีเนี่ยถ้าทำให้ดีปุ๊บอัตราการตายก็จะลดลงเร็วมากเรื่องรักษายาหาอะไรต่างๆก็เป็นอีก
ครับ อหิวาตกโรคใช่ครับ อีกส่วนหนึ่งที่ต้องช่วยดู
อีกส่วนหนึ่งที่ต้องทำไปใช่แต่ว่ามันจะไม่ใช่ส่วนที่แบบว่าลดจากสามล้านให้เหลือ
ครับ
สามหมื่น สุขาภิบาลเนี่ยจะทำให้ลดลงได้
นี่คือต้นทางที่สุดแล้วส่วนอันนั้นคือเป็นการดูแลในเรื่องของระบบสุขภาพที่จะต้องมา
ต้นทางต้นทางที่สุด ใช่
support อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่
นี่กำลังเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับการรับมือนะครับ ทั้งการพัฒนายาที่มีประสิทธิภาพใหม่ๆ และการยกระดับด้านสาธารณสุขของแต่ละประเทศด้วยครับ ยังมีข่าวอื่นๆให้ได้ติดตามกันในสัปดาห์นี้ด้วยครับ สัปดาห์ที่แล้วในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมครับ จีนส่งยานสำรวจในภารกิจเทียนเว่นสอง ไปเก็บตัวอย่างดาวเคราะห์น้อยใกล้โลก สองพันสิบหก เอช โอ สาม ครับ นี่เป็นภารกิจที่ท้าทายอย่างมากของจีนกับครั้งแรกในการเก็บตัวอย่าง และยังใช้วิธีการไปลงจอดบนดาวแล้วเจาะเข้าไปด้วย และจะส่งกลับมาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ ซึ่งถือเป็นการปูทางสู่การเก็บตัวอย่างดาวอังคารในอนาคตด้วยครับ นักวิจัยสถาบันเทคโนโลยีแห่งสหพันธ์สวิสซูริกออกแบบหุ่นยนต์ที่สามารถเป็นคู่ซ้อมหรือจะเป็นคู่แข่งแบดมินตันกับเราได้ครับ ด้วยการใช้ เอ ไอ เรียนรู้แบบเสริมแรง ฝึกการตัดสินใจจากการกระทำแบบซ้ำๆ จนสามารถทำนายวิถีลูกขนไก่ได้อย่างแม่นยำ นำทางในพื้นที่เกม และแข่งขันกับผู้เล่นที่เป็นมนุษย์ได้ครับ คุณผู้ชมอัปเดตข่าวด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางออนไลน์กันได้นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook Thai PBS Science Tech ครับ รวมถึงฟังพอดแคสต์กันได้ครับ ที่เว็บไซต์หรือช่องทางต่างๆที่คุณกำลังรับฟังอยู่นะครับ และกลับมาติดตามทันโลก Science Tech กันได้ที่นี่ทุกๆสัปดาห์ครับ